โบ๊ท พี่ว่าจะเอาพระมาให้โบ๊ทดูอะ
เหรอ ได้ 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 พี่มา นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อน
นานแล้วนี่
นานแล้วเหรอ
พี่เช่ามาสามองค์
สร้อยนี่เท่าไหร่เนี่ยพี่
ก็ 10 บาท
10 บาทเหรอ
เออ
องค์นี้เท่าไหร่ องค์นี้เท่าไหร่
70
70 โอ้ สวย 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 แล้วองค์เนี้ย
40
40 โอ้ แล้วองค์เนี้ย
องค์นี้ 20
20 โอ้ยพี่ รวมแล้วไม่ถึง 200 อ่ะ เดี๋ยว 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 เอ้า เดี๋ยวผมโอนให้พี่นะ 200 นะ 200 ใช่ไหม
เปล่า ไม่ใช่โบ๊ท
เอาแล้วมันเท่าไหร่อ่ะ
สร้อยนี่คือน้ำหนักมัน 10 บาท แต่ไอ้ 70 นี่คือ 70,000
70,000 แล้วนี่นะ
40 นี่ 40,000
40,000
อันนี้ 20,000 ที่ 20 เนี่ย
โอ้ เส้นนี้เท่าไหร่ เส้นนี้เกิน 500,000 เลย โอ้ นะ ฝากพี่ไว้ก่อนแล้วกัน ฝากพี่ไว้ก่อน ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยว 200 เดี๋ยวให้ค่าปลอบใจ
ดูหน้าพระด้วยนะ 1 บาทก็คือ 100
อ๋อ
2 บาทก็คือ 200 อะไรประมาณนั้นน่ะ
อ๋อ โอเค โอเค แต่ 10 บาทอ่ะ
10 บาท ดูหน้าพระบางครั้งก็พระหลักหมื่นก็อาจจะเป็น
10,000 นะ
10,000
อ๋อ
หรือว่า 1,000 แล้วแต่
อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมาก เมื่อกี้ขอโทษนะ